สวัสดีครับ วันนี้รายการนะฮะธรรมตามหาใจของเรา ก็จะมี เอ่อ เรื่องราวนี้จะมา เอ่อ เรียนรู้นะและก็นำเสนอให้พวกเรา นะได้ ได้ยินได้ฟังกันนะครับ เอ่อ วันนี้นะครับก็มีโอกาส เอ่อ ฉุกคิดขึ้นมานะครับนะสภาวะเรื่องนะฮะ ในเรื่องของภัยภัยใกล้ตัวนะครับ ภัยใกล้ตัวเนี่ยในข้อธรรมที่ประกอบไปด้วย มีสาระอยู่นะเรื่องราวอยู่ว่า ถ้าเราจะหยิบนะในเรื่องของโลกเนี่ยนะฮะ ก็ส่วนหนึ่งในเรื่องของ การพัฒนาจิตใจก็ส่วนหนึ่งใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย ในโอกาสนี้ก็จะคุยไปเรื่อยๆนะครับ ให้เราได้มีโอกาสได้ยินได้ฟังกันนะฮะว่า ถ้าภัยแบบโลกโลกนะฮะก็คือเรื่องของ เอ่อความเป็นอยู่นะฮะ อาหารก็ดีนะฮะ ที่อยู่อาศัยของเรานะที่เราต้องอยู่อาศัย แล้วก็ เครื่องนุ่งห่มนะและยารักษาโรค อันนี้เคยเรียกว่า เบื้องต้นของชีวิตโลกประกอบไปด้วยเหล่านี้ แล้วก็สังขารร่างกายที่ต้องทำหน้าที่ต่างๆเนี่ยนะ อันนี้คือเรียกว่า ถ้า <coughs> เราจะมองเรื่องภัยใกล้ตัวเนี่ย นะก็คือเรื่อง เอ่อปัจจัยสี่นะครับ ที่จะมาหล่อเลี้ยงร่างกายนะแล้วก็ทำหน้าที่ นะฮะเพราะฉะนั้นแบบโลกโลกอย่างนี้ ก็ก็พยายามที่จะแก้ปัญหากันด้วยความคิดได้นะฮะ นะความคิดแล้วก็หน้าที่ที่กระทำอย่างระมัดระวังได้อยู่ นะอีกส่วนหนึ่งก็เรียกว่า ภัยความทุกข์นะที่เกิดจากจิตใจ นะฮะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่เรา ต้องมาน้อมดูว่าภัยที่ใกล้ตัวที่สุดนั้น ก็คือจิตใจเรานะฮะ จิตใจเรานั่นแหละเป็นภัยที่ใกล้ตัวที่สุดเลย นะฮะทีนี้เราจำเป็นต้องมา พูดคุยกันในเรื่อง ภัยใกล้ตัวเนี่ย ก็เลยอยากจะพูดถึงเรื่องหน้าที่ทางโลกก่อนนะฮะโลกเนี่ย เรื่องอาหารการบริโภคของ มนุษย์ยุคนี้นะครับ อาหารที่เรา นำมาเนี่ย นำมาทำบริโภคกันเนี่ย เราก็ได้ยิน ว่าผู้ผลิตอาหารเนี่ยนะฮะก็มีส่วน ของการ เขาเรียกว่า เขาเรียก ทำร้ายกันนะครับ ทำร้ายกันด้วยเครื่องปรุงแต่งนะ แล้วก็เครื่องที่ผลิตอาหารปลอมกันใช่ไหมครับ ก็พยายามหลอกลวงกันด้วย ผลิตสินค้าเนี่ยเอามาให้ผู้บริโภคเห็นไหมฮะ เนี่ยต้องเอามาใช้บริโภคกัน แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรามองถึงความจริงมันเป็นเรื่องของทำร้ายสุขภาพ นะฮะอย่างนี้เพราะนั้นเนี่ยพวกเราที่ผมได้ต้องพูดเรื่อง เนี่ยในเรื่องของการรักษาศีลเนี่ยไม่ทำร้ายตนและคนอื่น แล้วก็อาชีพเป็นอาชีพชอบเนี่ยนะฮะการเลี้ยงชีพโดยชอบเนี่ย เราเนี่ยมันจะเห็นว่าถ้าเราได้ฝึกฝนกันเป็นจำนวนมากๆเนี่ย นะก็ทำให้เราระมัดระวังละอายต่อบาปนะฮะละอายต่อบาปไม่พอนะฮะมันต้องมีตัว รู้สึกสำนึกว่าอันนี้ไม่ควรทำนะครับ ใช่ไหมเพราะปัจจัยสี่เบื้องต้นเลยนี่คืออาหาร เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่มันขาดศีลธรรมกัน ขาดคุณธรรมขาดจิตสำนึกนะฮะในเรื่องของประกอบสัมมาอาชีพ นะแต่ทำเพื่ออะไรผู้ผลิตที่เขาทำอาหารปลอมขึ้นมาเนี่ย ก็หมายถึงว่าเขาต้องการจะผลิตมาเพื่อทำธุรกิจการค้า หวังประโยชน์เพื่อตนเองใช่ไหมครับ สาเหตุที่ทำเนื่องจากการขาดศีลธรรมใช่ไหม ขาดเมตตาธรรมขาด <coughs> สำนึก นะอันนี้เราหยิบมาแค่เนื้อเดียวนะ แค่เรื่องอาหารการกินเท่านั้นเอง ซึ่งสมัยอดีตเนี่ย เราก็ได้ยินได้ฟังว่า อาหารที่ก็ปรุงแต่งตาม <coughs> สังคมยุคใหม่เนี่ย ก็จะมีเรื่องของ ปรุงแต่งรสนะฮะ ก็จะมีเครื่องที่ทำให้รสชาติดี เติมไปนั่นเติมไปนี่เติมโน่นนี่นั่นเข้าไปนะฮะ ก็ทำให้รสชาติอาหารนั้นดีนะครับเห็นไหมแต่จริงๆแล้วเนี่ย สุขภาพเราก็จะมี โรคภัยไข้เจ็บเข้ามาเบียดเบียนได้ง่ายเห็นไหม นี่คือสิ่งที่ มนุษย์เราเนี่ยในยุคผมใช้คำว่ากุลิยุคนะฮะ มันจะเป็นเรื่องของทำแล้วทำกิจกรรมต่างๆเนี่ย มันมีอยู่สองฝ่ายฝ่ายคิดดีทำดีก็มี ฝ่ายคิดมุ่งหน้าแต่ทำการทำร้ายอย่างนี้ก็มีอยู่มากๆขึ้นนะฮะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจำเป็นมากนะฮะที่เราต้องมาฝึก จิตสำนึกกันนะโดยการรู้สึกละอายต่อ การทำกิจกรรมต่างๆที่เกี่ยวกับมนุษย์ ใช้ปัจจัยสี่นะครับ ปัจจัยที่สองคือที่อยู่อาศัยนะครับ ที่อยู่อาศัยเนี่ยก็เป็นเรื่องของ เอ่อต้องมีที่พักพิงแล้วก็ให้เกิดความปลอดภัยนะครับ เราก็จะดูในพื้นที่บ้านเรานี่นะ ความจริงที่ดินอะไรต่างๆก็มีจำนวนมากอยู่ แต่ว่า เราได้เห็นว่าเออมันก็แปลกเนาะ คนไทยคนประเทศไทยเนี่ย เอ่อพื้นที่มีมากมายพอสมควร แต่เราเคยได้ยินกันนะครับ ว่าเอ่อการครอบครองที่ดินนะฮะมันก็เป็นเรื่องของ มีบุคคลที่ครองนั้นไม่มากเท่าไหร่นะฮะ นะถือครองกันมากมายก็จริงแต่คนจำนวนมากไม่มีที่อยู่อาศัย เป็นของตัวเองนะฮะต้องไปเช่า ที่ดินบ้างเช่าอาคารอยู่กันบ้างใช่ไหม แล้วก็ต่างคนก็ต่างดิ้นรนขวนขวาย นะมันก็ รายรับรายจ่ายก็ไม่พอกับบริโภค ก็ต้องไปใช้จ่ายเรื่องสถานที่อยู่อาศัยกันอีก ใช่ไหมฮะอันนี้เราก็ได้ดูนะว่า บางทีเราก็ได้ เดินทางจากในเมือง บ้างนอกเมืองบ้างเนี่ยก็จะเห็นนะว่า ไอ้ที่อยู่อาศัยเนี่ยความปลอดภัยเนี่ย มันต้องประกอบไปด้วยอากาศนะฮะใช่ไหมครับ ต้องมีอากาศ ที่ดีพอสมควรในการที่ จะต้องอยู่อาศัยนะฮะ นะเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่า ไอ้สภาพอากาศเนี่ย ในยุคปัจจุบันนี้เนี่ย ก็จะมีมลภาวะต่างๆมากมายนะฮะ แล้วก็ในยุคนี้จะมีโรคภัยระบาดเนี่ยเพราะทางอากาศใช่ไหมครับ นะจะเห็นว่านี่เหล่านี้คืออากาศที่ ที่เราต้องอยู่อาศัยบรรพักอาศัยเนี่ยมันประกอบไปด้วยอากาศที่ ที่มีมลภาวะมากมายนะฮะ ทีนี้ด้วยด้วยกฎเกณฑ์ต่างๆเมื่อมนุษย์มีความเจริญขึ้นเนี่ย และจิตใจเสื่อมลงเนี่ยนะฮะ เราจะเห็นว่าไอ้ปัจจัยที่มนุษย์จำเป็นเนี่ยเริ่มจากอาหารก็ดี ที่อยู่อาศัยก็ดีนะฮะ อากาศที่เกี่ยวข้องกับการอยู่อาศัยใช่ไหมฮะ ก็จะมีเรื่องราวของการ บีบคั้นนะบีบคั้นในเรื่อง เรื่องไอ้ไอ้ต้องระมัดระวังกันว่าไอ้ไอ้การที่ ผลิตขึ้นมาแต่ละอย่างเนี่ย มันมีความที่สมดุลกับชีวิต นะฮะหรือไม่ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งที่เห็นว่าเราเดินทางไปสู่แหล่งชุมชนเนี่ยนะ ก็จะเห็นผู้คนก็อยู่กันแบบขาด เขาเรียกขาดแคลนเรื่องของ ธรรมชาติของมนุษย์ที่ต้องมี อาหารแล้วก็ที่อยู่อาศัยอากาศนะฮะ อันนี้เครื่องนุ่งห่มก็ประกอบด้วยกันใช่ไหมครับ นะก็จะเห็นว่าคนเดี๋ยวนี้ ยุคนี้นะฮะที่ผมดูเนี่ย เอ่อไอ้เสื้อผ้าเนี่ยเอ่อเครื่องนุ่งห่มเนี่ย ก็เหลือเฟืออยู่นะครับเหลือล้นอยู่ อ่าก็เรียกว่ามันเกินความที่ที่เราจะมีด้วยซ้ำไปมันมากมายนะฮะ แต่สิ่งที่เราเห็นว่า เออมนุษย์ก็เปลี่ยนไป พอสิ่งเครื่องนุ่งห่มเนี่ยมี มีหาซื้อหาหรือว่าจัด เอามาใช้จ่ายเนี่ยไม่ยากนักแล้วก็ ค่าใช้จ่ายก็ไม่ได้แพงมากนะครับ แต่คนก็ไม่ชอบนุ่งที่มันสมบูรณ์แบบนะ ชอบเอาไป ทำร้ายให้มันเสื่อมโทรมแล้วก็ เหลือชิ้นเล็กชิ้นน้อยแล้วก็เอามาใช้กันเอามาขึ้นนุ่งห่มกัน ที่เราดูนะฮะที่เราสังเกตดูยุคนี้ เรื่องสิ่งที่ล่อแหลมทำให้ว่าทำให้เกิดไอ้ตัวอะไรนะราคะทำ เกิดความคล้อยตามได้ง่ายเพราะสังคมเนี่ย มันมันเหมือนกับ ไม่ไม่สงวนนะฮะ ไม่สงวนภาวะของ ของร่างกายที่ต้องปกปิดนะฮะเขาเปิดเผย ใช่ไหมผมก็บอกว่าเป็นภัยอย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับ ภัยที่มันเกิดขึ้นนะจากการที่ มนุษย์เราเอ่อมีกลุ่มคณะ สร้างคุ้นความคุ้นเคยกันแล้วก็ เอามาเป็นเรื่องของ เอ่อว่าเป็นปกติของคนยุคนี้ แต่เนื่องจากที่เรามองว่าเกิดภัยก็หมายถึงสิ่งนั้น เอ่อเกิดความเสื่อมนะเกิดความถดถอย ของการที่ไม่ละอายนะต่อการใช้เครื่องนุ่งห่ม ต่อร่างกายตัวเองนะครับ เมื่อเกิดไม่ละอายเนี่ย ก็จะสู่อะไรไหมสู่การ ปรารถนาแข่งขันอย่างชาวโลกใช่ไหม อ่าอันนี้มันสำคัญอยู่นะครับเพราะว่า ในเมื่อมนุษย์เราเนี่ย เห็นสิ่งที่ แข่งขันเรื่องของการ การกินแล้วกันนะฮะ ผมเห็นนะมีโชว์กันด้วยนะ โชว์รูปโชว์การกินอาหารกันบ่อยๆลูกหลานพี่น้องสังคมเราก็จะเห็นว่าไปทานอะไรก็จะถ่ายรูปโชว์กันใช่ไหม แต่ผมดูว่ามันก็ ไม่จำเป็นเท่าไหร่นักในการที่ เอามาแสดงให้ ให้ได้ทราบกันว่า ขณะนี้เราไปทานข้าวกัน มีอะไรจะมีอะไรอะไรพวกนี้นะครับผมแต่ผมก็ไม่ได้ไปตัดรอนเขาหรอกแต่ผมคิดเอง ว่าไอ้ไอ้ตัวที่ภัยใกล้ตัวต่างๆเนี่ย ก็ทำให้นำสู่เสนอเรื่องจิตใจคนเกิดความ ริษยากันได้ด้วยนะครับ เกิดอิจฉาริษยากันได้เพราะว่าบังเอิญคนบุคคลที่ไม่สามารถจะไปเอ่อ ไปเสพหรือไป บริโภคอาหารที่ มีสนนราคาแพงเนี่ยเขาเขาคงคงทำไม่ได้เขาเกิด เกิดความเหลื่อมล้ำต่ำสูงภายในจิตใจกันและกันได้นะฮะ เพราะฉะนั้นผมว่าตามเห็นส่วนตัวผมเนี่ยผมดูว่าการที่ เอ่อเรามาเรามาเรียกอะไรมาถ่ายรูปโชว์กัน นะในเรื่องของการกินนะฮะการอยู่นะฮะ การอยู่นี่หมายถึงการท่องเที่ยวด้วยนะฮะไปเที่ยวเตะเฮฮากันแล้วก็ แล้วก็มีการอะไรไหมคุยอวดกันใช่ไหม เพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่มันโชว์กันอวดกันผมว่ามันเป็นภัยต่อ จิตใจนะ จิตใจคนที่เขากำลังมีสภาพไม่คล่องตัวไม่พร้อม ก็เกิดความเศร้าหมองใช่ไหมครับ ใช่ไหม จะเห็นเราจะเห็นได้นะฮะ ความรู้สึกผู้พูดเองก็เคยสัมผัสอยู่แต่ก็ไม่ถึงกับ อิจฉาริษยานะเคยสัมผัสแต่มันนานแล้วสมัยก่อนๆหลายสิบปีที่แล้วเนี่ย เราก็ไม่โอกาสที่เราจะไปใช้ชีวิตตามที่เรา คิดว่าอยากเป็นเนี่ยมันก็ไม่ได้ใช่ไหม เราก็ต้องระมัดระวังเราต้องประคับประคองครอบครัวเราให้ ให้ปลอดภัยจากชีวิตที่ดำรงอยู่ก็ ก็พยายามประคับประคองด้วยการปรุงอาหารเอง ทำอาหารการกินเองดูแลครอบครัวกันเอง เราจะไปสุรุ่ยสุร่ายฟุ่มเฟือย ตามกระแสที่โลกเป็นไปก็ไม่ได้อันนี้เรา เราก็ต้องยอมรับว่าความจริงนั้นไม่ได้ใช่ไหมครับ อันนี้เราก็ดูว่า ผลที่เกิดการ อวดกันก็ดีหรือแสดงการชื่นชมกันก็ดีเนี่ย มันก็ส่งให้เกิดเรียกว่า ความเศร้าหมองทางจิตใจของบุคคลที่ไม่มีโอกาสนะฮะ ก็ทำให้เหล่านี้แหละครับที่ผมกล่าวว่าเป็นเป็นภัยใกล้ตัว ส่วนเป็นโรคนะฮะเป็นโรคโลกชาวโลกโลกเนี่ย แล้วก็บางท่านเราจะเห็นข่าวสารเรื่องราว นะครับของการ ฟ้องร้องกันในเรื่องของการขาดความรับผิดรับชอบนะฮะ ในหน้าที่ แต่ มีเรื่องราวส่วนตัวก็ไปรับประทานอะไรต่อมีอะไรที่ฟุ่มเฟือยกันนะฮะ ที่สุรุ่ยสุร่ายฟุ่มเฟือยเกินความเป็นจริงกันนะครับ ดังนั้นถ้าเรา เอ่อเรียกนิ่งๆหน่อยนะใช้หลักศีลธรรมเนี่ยนะ หลักศีลห้าหลักศีลธรรมเข้ามาเนี่ยประคับประคอง เราเอ่อคนปกติเนี่ย มนุษย์เราเป็นส่วนใหญ่ที่ชอบไหลไปสู่ความชอบฮะ อยากลองอยากรู้อยากทดสอบว่ามันเป็นยังไง นะการรับประทานอาหารตรงนั้นตรงนี้เนี่ยมัน มันดีมันอร่อยมันแพงเนี่ยอยากจะไป ชิมฮะอยากจะไปสัมผัส ก็ไม่ใช่เออก็ก็ทำให้เกิด เกิดเรื่องราวของ ความคาดหวังกันใช่ไหม วันหนึ่งวันใดเรามีเราก็จะไปรับประทาน วันหนึ่งวันใดเราจะมีเครื่องอุปโภคบริโภค ซึ่งความคล่องตัวรถลาก็ดีเสื้อผ้าอาภรณ์ก็ดีเนี่ย ก็ที่จะมุ่งสู่การคาดหวัง ถ้ามีช่องทางในการหยิบฉวยมาก่อนใช้ล่วงหน้าก่อน ก็จะพยายามที่จะ ไปติดต่อติดตาม แล้วก็ต่อรองกันเพื่อจะนำ ปัจจัยหรือ ส่วนประกอบของการ ใช้ชีวิตส่วนนี้ส่วนนั้นเอามาให้เกิดสภาพ ความมั่งมีขึ้นเท่าเทียมกันใช่ไหม เพราะฉะนั้นเมื่อเกิดภาวะอย่างนี้นะฮะ ก็จะเห็นว่า สิ่งเหล่านี้แหละมันทำให้เกิดความเศร้าหมองและเกิดการแข่งขัน ใช่ไหม พอเกิดการแข่งขันก็จะเกิดความเป็นหนี้ล่วงหน้าใช่ไหม เป็นหนี้ล่วงหน้าซึ่งไม่ก่อประโยชน์นะฮะเอาไปกินเอาไปเที่ยวเอาไปเสพ เสื้อผ้าอาภรณ์พาหนะอันหรูหราก็ดีหรือไม่หรูหราแต่เกิน ภาวะที่เราประกอบอาชีพและรายได้ใช่ไหม มันจึงเป็นภัยต่อเนื่องนะพอเราครองเรือนกันก็ดีอะไร ก็จะเกิดความรู้สึกมีภาระซึ่งมันก่อไว้ล่วงหน้าไปแล้ว ใช่ไหมครับอย่างนี้เขาเรียกว่าสังคมเนี่ย ก็จะมีมีภาวะที่ก่อหนี้ไปโดยที่ ใช้จ่ายกันง่ายโดยที่ช่องทางการจัดซื้อจัดหามีง่ายขึ้นนะฮะ เราก็จะดูอย่างนี้นะครับดูความจริงของการใช้ชีวิต ในปัจจุบันนี้นะฮะ แต่ผู้พูดเองเนี่ยส่วนตัวนะไม่ได้หมายถึง ต้องทุกคนในบ้านจะต้องเป็นอย่างที่เราคิดได้นะแต่ว่า เราได้มองดูว่าสิ่งเหล่านี้ ถ้าเรามีสติ มีศีลธรรมประจำใจ มีสำนึกในหน้าที่พอเพียงหรือเปล่าเนี่ยนะ เราก็จะประคับประคองให้ปลอดภัยจากสิ่งที่ชักชวนล่อแหลม ไปสู่การสุรุ่ยสุร่ายฟุ่มเฟือยเป็นภาระล่วงหน้า เรียกว่าสร้างหนี้สินล่วงหน้าไม่ก่อประโยชน์อะไรนะฮะ แต่ผู้พูดเองได้มองว่าถ้า จิตสำนึกหรือขณะที่เรา รู้สึกได้ว่าสิ่งที่จำเป็นกับเรามีอะไรบ้าง อาหารบริโภคจำเป็นต้องต้องมีอาหารบริโภคร่างกาย นะในเมื่อเราจัดหาซื้อมาทำเองไม่ได้เนี่ย เราก็ต้องเอ่อประมาณการว่า เราจะควบคุมรายรับเราต่อเดือนเท่าไหร่นะฮะ แล้วเราก็จะมาจัดบริหารเรื่องอาหารบริโภคกี่ส่วนของรายได้เรา และสิ่งที่ควรทำก็คือต้องมานั่งรวมกันนะฮะ ครอบครัวต้องรวมกันเช่นมีพ่อแม่ลูกเนี่ย สี่ห้าคนหรือสองสามคนเนี่ยก็พยายามมาจัดการรับประทานอาหาร พร้อมๆกันซะนะฮะ อาหารเช้าอาหารเย็นเนี่ย แล้วก็จัดงบประมาณในการใช้จ่ายเรื่องอาหาร นะครับและได้สุขภาพที่ดีด้วยนะครับเพราะว่า เราปรุงแต่งรสพอสมควรไม่ต้องไป อะไรที่มันรสชาติจัดๆตาม สถานที่เขา ให้ความสะดวกเรื่องรับประทานอาหารเนี่ย มันก็จะสิ้นเปลืองไปไปมากมายนะฮะ <coughs> ต่อวันต่อเดือนต่อปีเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้ทำให้ภาวะของ เอ่อสังคม ตัวครอบครัวเนี่ย ก็จะไม่มั่นคงได้หรือ หรือทำให้เกิดความ คุ้นชินในเรื่องของความใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายนะฮะ ก็จะทำให้เกิดภาวะเดือดร้อนไปสู่เป็นอะไรภาระหนี้สิน นะ อาจจะเพราะฉะนั้นมันต้องต้องใช้สิ่งที่เป็นพอเพียงและศีลธรรมเนี่ยแล้วก็หน้าที่เนี่ยให้เกิดความสามัคคีปองดองแล้วก็ ให้เกิดการประคับประคองด้วยอาหารบริโภคที่พอเพียงนะครับ ที่อยู่อาศัยเนี่ยก็เหมือนกันนะ เราก็ดูการประกอบอาชีพถ้ามันสามารถจะ ประคับประคองวางแผนกันเป็นสังคมเป็นความสามัคคีจัดซื้อจัดทำขึ้นมาให้พอสมควรแล้วก็แบ่งปันพื้นที่ในการจะอยู่อาศัยกันใช่ไหม เพราะฉะนั้นถ้าเราทำอย่างนี้ทำแบบนี้ก็จะประคับประคอง ให้เกิดภาวะความเป็นอยู่พออยู่ได้ แล้วก็สามารถจะพัฒนาต่อยิ่งขึ้นไปได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น ไอ้สิ่งที่เป็นยารักษาโรคก็เช่นกันถ้าเรารับประทานอาหารที่ดีเนี่ยนะ จากการที่ดูแลจัดซื้อจัดทำจัดปลูกเองทำเองก็ได้ เพราะเครื่องครัวนี่เราสามารถจะทำเองได้เพราะมันไม่ใช้พื้นที่ไม่เยอะนะครับ พริกหอมกระเทียมอะไรเนี่ยมะกรูดมะนาวอะไรนี่นะฮะ อ่าสิ่งที่เป็นมะพร้าวบ้างอะไรบ้างที่มันสามารถ กระชายพริกไทยอะไรก็ตามเนี่ยมันไม่ได้ของที่ ใช้พื้นที่มากนักก็สามารถที่จะ เอามาปรับใช้ในเรื่องของครอบครัวให้เกิด หนทางของการไม่ ไม่เกิดภัยใกล้ตัวขึ้นมานะฮะ เพราะฉะนั้นมันยังมีเรื่องราวนะว่า รถยนต์เนี่ยก็เช่นกัน แล้วก็วางแผนกันให้พอสมควรว่าใช้รถราคาพอประมาณปลอดภัยดีซ่อมบำรุงได้ นะไม่ต้องไป ทำแข่งขันอะไรมากนักให้มันอยู่กับการที่ จำเป็นจริงๆก็วางแผนกันนะ ในเรื่องของการดูแลตรวจสอบ วาระของความเศร้าหมอง ให้มันน้อยลงหรือมันไม่มี หรือถ้ามีก็มีการแก้ไขสามัคคีกันนะ เพราะนั้นเนี่ยไอ้สิ่งที่มันเกิดต่างๆในเรื่องการกระทำเนี่ยถ้าเราคล้อยตามกระแสโลก มันก็จะเกิดทุกข์เกิดเศร้าหมองเกิดภัยนั่นเองนะครับ ภัยก็น้อมไปสู่ความเดือดร้อนนั่นแหละเรียกว่าภัย นะฮะ ถ้าเกิดว่าอะไรที่มันใกล้ตัวสุดก็คือสิ่งที่เราต้อง เอ่อเนี่ยที่เราได้กล่าวมานั่นแหละครับคืออาหารบ้างที่อยู่อาศัยบ้าง พาหนะการเคลื่อนไหวบ้างเครื่องนุ่งห่มบ้างนะฮะ เห็นไหมเหล่านี้แหละเป็นปัจจัยหลักของชีวิตประจำวันและทำให้เกิด เกิดความเศร้าหมองและความพอใจได้ ถ้าเราคุมอยู่สามัคคีกันได้ก็จะเกิดคลี่คลายจากภัยใกล้ตัว แต่ถ้าเราแตกแยกกันนะ จ้องหาโอกาสหลอกลวงกันนั่นแหละเขาเรียกว่าเกิดภัย และจะนำสู่ให้ผู้ผลิตผู้กระทำนั้นเดือดร้อนด้วย ใช่ไหมทายาทเราก็ดีสังคมก็ดี ชาติก็ดีก็ทำให้เกิดความ ระแวงกันนะ ระแวงนั่นแหละเขาเรียกว่าขาดศีลธรรมเพราะอะไรเพราะว่ามันเกิด เกิดคิดว่าเหมือนที่เราเป็นที่เราทำใช่ไหมครับ อ่าเพราะนั้นเนี่ยก็คุยกันไปนะฮะตามภาษาตามหัวข้อของเรามี มีเนื้อหาว่าธรรมะธรรมเนี่ยตามหาใจนะครับ รายการวันนี้นะครับเราก็ หยิบสาระของสิ่งที่ภัยใกล้ตัวเราพื้นฐานของการใช้ชีวิตคงจะต้องขอสวัสดีกัน เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ